จะป้องกันยังไงไม่ให้รักหมดโปรโมชั่น คู่ที่อยู่กันได้ยาวนานเขาอยู่กันอย่างว่างเปล่า ว่าความรักหวานแหววเนี่ยมันควรจะจบลงเมื่อมีลูกหรือเปล่า วิธีการดูแลรักษาความรักไม่ให้จืดจางมันมีอยู่จริงไหม คลิปนี้บอกวิธีป้องกันไม่ให้รักหมดโปรโมชั่น สวัสดีครับ บั๊บอ่านมาเล่าในคลิปที่ ยี่สิบแปด เราก็ยังจะมาดูกันว่าทำอย่างไรไม่ให้รักหมดโปรโมชั่นคำถามมันมีอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับความรักหลังแต่งงาน ทำไมช่วงก่อนแต่งงานทุกอย่างช่างดูดี สดใส น่ารัก โลกเป็นสีชมพู ทำไมความรู้สึกเหล่านั้นมันถึงหายไปเฉยๆ พอเวลาล่วงเลยไป เธอที่เคยน่ารักอ่อนหวาน มองโลกในแง่ดี กลับกลายเป็นคนขี้บ่น แม้ในเรื่องเล็กๆน้อยๆ อารมณ์ฉุนเฉียวหงุดหงิดมองโลกในแง่ร้าย มันเป็นอย่างนั้นไปได้อย่างไรรักช่วงโปรโมชั่นคือช่วงของการตกหลุมรัก ไม่มีใครต้องใช้ความพยายามในการตกหลุมรัก มันเป็นเรื่องง่ายมาก ไม่มีความลำบากใดๆในการตกหลุมรัก เขารู้ได้ทันทีว่าเธอคือคนที่ใช่ ไม่เคยมีใครเหมือนเธอ เธอไม่เหมือนใคร และเขาไม่เคยรู้สึกกับใครแบบนี้เหมือนที่เขารู้สึกกับเธอมาก่อน เรื่องใดๆในอดีตของเธอเป็นเพียงเรื่องเล็กน้อยที่เขามองข้ามไปได้ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนงานบ่อยของเธอหรือการเลิกรากับแฟนเก่าที่มีกี่คนก็ตาม ต่างฝ่ายต่างคิดถึงกันทั้งวันทั้งคืน มองไม่เห็นข้อเสียของกันและกัน แม้ว่าเพื่อนสนิทหรือคนใกล้ชิดกลับมองเห็นเป็นเรื่องน่ากังวล ในช่วงเวลาแบบนี้การตกลงใจที่จะแต่งงานดูเป็นเรื่องที่ถูกต้องเหมาะสมที่สุดแล้วเขาและเธอเชื่อมั่นว่าจะสร้างครอบครัวที่น่ารักอบอุ่นด้วยกันอย่างแน่นอน และเรื่องของการทะเลาะมีปากเสียงนั้น มันเป็นเรื่องของคู่อื่นๆ คู่ของเราคงจะไม่เกิดขึ้น จากงานวิจัยพบว่าโดยเฉลี่ยแล้ว ช่วงเวลาของการมีรักโปรโมชั่นจะมีอายุประมาณ สอง ปี หลังจากนั้นเราจะเข้าสู่ช่วงหมดโปรโมชั่นเราจะเริ่มมองเห็นความน่ารำคาญในคนรักของเราต่างฝ่ายต่างเป็นตัวของตัวเอง เริ่มคำนึงถึงความต้องการของตัวเอง ยิ่งนานวันกลายเป็นยิ่งห่างกัน ในตัวเราของแต่ละคนเนี่ยมีการเปรียบเปรยว่ามันมีลักษณะของการมีถังเติมรัก ถังเติมรักเนี่ยเปรียบเสมือนถังน้ำมันในรถแต่ละคัน กองทัพต้องเดินด้วยท้องคือคำเปรียบเปรยว่าเราเอาแรงมาจากไหน ถ้าเกิดท้องว่างหัวใจเราก็เช่นเดียวกัน ถ้าไม่มีความรักจากคนที่เรารักเหมือนดังการเติมถังเติมรักของเรา พอถังเติมรักของเราแห้ง เราก็ไม่มีแรงเดินต่อ เหมือนรถน้ำมันหมดไปต่อไม่ได้ มนุษย์เป็นสัตว์สังคมเราไม่ได้ถูกสร้างมาให้ใช้ชีวิตโดยลำพัง นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมการลงโทษจำคุกในลักษณะของการขังเดี่ยว จึงเป็นโทษจำคุกที่รุนแรงที่สุด เพราะมันพราก ความต้องการพื้นฐานของการเป็นสัตว์สังคมของเราออกไปให้เราอยู่คนเดียว นี่จึงเป็นเหตุผลที่ทำไมถังเติมรักของเราจึงมีความสำคัญ เมื่อถังเติมรักของเราแห้งโดยที่เราไม่ทันรู้ตัวเนี่ยเราก็จะกลายเป็นคนหงุดหงิดไม่น่ารัก เหมือนเช่นว่าเวลาที่เราหิวเราก็จะโมโหหิว หัวใจที่ขาดรักก็จะกลายเป็นคนขี้บ่น มองโลกในแง่ร้ายหรือแม้กระทั่งเฉยชาไม่กระตือรือร้น ความไม่เข้าใจนี้เรื่องถังเติมรักหรือความต้องการนี้เนี่ยทำให้เราสรุปเอาเองว่าความรักมันคงมาถึงช่วงหมดโปรโมชั่นแล้ว แล้วเราก็คงไม่สามารถที่จะทำอะไรกับมันได้คงต้องยอมรับมัน เหมือนที่ใครหลายๆคนคงต้องพบเจอหลังการแต่งงานความรักก็คงจืดจางไป อยู่กันไปแกนๆแบบนั้นหรือไม่งั้นก็ตัดสินใจแยกทางกันเพื่อเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ด้วยหวังว่าครั้งนี้จะดีกว่าเดิม โดยเราเองเนี่ยต้องไม่ลืมว่าสถิติการหย่าร้างในการแต่งงานครั้งที่สองมีสูงกว่าการหย่าร้างในการแต่งงานครั้งแรกมากและก็น้อยกว่าการหย่าร้างในการแต่งงานครั้งที่สามนะครับสถิติมันเป็นอย่างนั้น ทีนี้คำถามที่สำคัญของเราก็คือทำยังไงล่ะเราถึงจะป้องกันไม่ให้รักหมดโปรโมชั่น เราก็เพียงแต่ต้องเข้าใจว่าโดยธรรมชาติเนี่ยธรรมชาติสร้างช่วงโปรโมชั่นมาให้เราทุกคน เพื่อให้เราสามารถที่จะหลงรักคนที่เราไม่รู้จักได้เพื่อที่จะให้เรามองข้าม ความข้อเสียเล็กๆน้อยๆถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยเราก็จะไม่สามารถที่จะ หลงรักกันได้เลยและเราก็ไม่สามารถที่จะ สืบพันธุ์ดำรง ดำรงเผ่าพันธุ์ของมนุษย์ต่อไปได้เพราะฉะนั้นธรรมชาติจึงสร้างให้มีช่วงเวลาของการ ตกหลุมรักเป็นช่วงโปรโมชั่นอันนี้เป็นเรื่องปกติแต่ถามว่าเราจะป้องกันไม่ให้รักหมดโปรโมชั่นเนี่ยคือเราต้องเข้าใจธรรมชาติว่าโปรโมชั่นเนี่ยมันมีช่วงระยะเวลาหนึ่งมันเป็นสัญชาตญาณ ไม่ต้องอาศัยวินัยไม่ต้องอาศัยความตั้งใจใดๆแต่เมื่อพ้นระยะโปรโมชั่นซึ่งมันจะต้องพ้นระยะโปรโมชั่นอย่างแน่นอนนะครับ เราก็จะเข้าสู่ระยะของการก่อร่างสร้างรักแท้ ที่ต้องอาศัยทั้งความเข้าใจวินัยและความตั้งใจดี เราต้องหมั่นเติมถังรักของคนรักของเราอย่าเผลอปล่อยให้ถังรักของเขาหรือเธอแห้งเหือดไป ช่วงหลังหมดโปรโมชั่นคือช่วงที่เรา เลือกที่จะรักโดยไม่ปล่อยให้รักดีๆเกิดขึ้นตามโชคชะตา แต่เราจะต้องตั้งใจมั่นว่ารักดีๆมีได้ด้วยการกระทำและความเข้าใจเป็นความรักอย่างตั้งใจซึ่งเราทุกคนเลือกได้ การมีชีวิตแต่งงานที่ดีมันไม่ได้ยากเหมือนการเสี่ยงดวงซื้อหวย ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยโอกาสในการถูกหวยรางวัลที่หนึ่งจากงานวิจัยเนี่ย มีโอกาสน้อยซะยิ่งกว่า การ ถูกฟ้าผ่าตายด้วยซ้ำไปนะครับถ้าหากว่าการมีความรักดีๆมีชีวิตครอบครัวดีๆเนี่ยต้องอาศัยการเสี่ยงทายเหมือนถูกหวยรางวัลที่หนึ่งแล้วเนี่ย เราไม่ควรจะแต่งด้วยซ้ำแต่ถ้าเราเชื่อและเราเข้าใจว่าความรักดีๆเนี่ยมันมีได้ด้วยความตั้งใจและการกระทำ ช่วงหลังหมดโปรโมชั่นเนี่ยจะเป็นช่วงที่เราเลือกที่จะสร้างรักแท้ การต่อโปรโมชั่นในทางปฏิบัติก็คือ การที่เราเข้าใจ ว่าเราต่างแสดงออกซึ่งความรักและรับรู้ถึงการแสดงออกซึ่งความรักแตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นทั้งในแง่ของผู้หญิงและผู้ชาย เรามีภาษารักที่แตกต่างกันบางคนใช้วิธีการพูดบางคนใช้วิธีการกระทำนะครับ การรับรู้ถึงการแสดงออกซึ่งความรักและภาษารักในรูปแบบที่แตกต่างกันเนี่ยทำให้เรารู้ว่าเราจริงๆแล้วเราพูดจากันคนละภาษา เพื่อที่จะต่อให้โปรโมชั่นของเรายืนยาวต่อไปได้เนี่ยเราต้องเข้าใจภาษารักของกันและกัน ก่อนที่เราจะเข้าใจภาษารักของกันและกันเราก็ต้องรู้ว่าภาษารักนั้น มีรูปแบบไหนกันบ้าง ที่มาของคำถามนี้เนี่ยมาจากความเชื่อที่ว่าคนเราแต่ละคนพูดจาภาษารักแตกต่างกันต่างภาษาก็ไม่เข้าใจกันเหมือนกับเราคุยกับชาวต่างชาติถ้าเราไม่รู้ภาษาของเขาไม่ว่าจะใช้ทั้งภาษามือภาษาร่างกายยังไง ก็เข้าใจกันเพียงบางส่วนเท่านั้นเอง เมื่อเราเข้าใจ ว่าคนรักของเราพูดภาษารักแบบไหน ความตั้งใจดีและความจริงใจของเราเนี่ย มันไม่ได้เป็นเครื่องรับประกันว่าเราจะเข้าใจกัน แต่ความเข้าใจในความแตกต่างซึ่งภาษารักที่พูด ระหว่างกันนั้น จะทำให้เรามีความเข้าใจกันมากขึ้น ในคลิปถัดไปเราจะมาลงรายละเอียดกันเรื่องภาษารักที่แตกต่างกันครับ คำถามส่งท้าย คุณเชื่อหรือไม่ว่าการเรียนรู้ภาษารักทั้งหลาย จะช่วยต่อโปรโมชั่นให้ความรักของเราได้ รักดีๆมีได้ด้วยการกระทำและความเข้าใจ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และ Subscribe แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้บั๊บอ่านมาเล่าสวัสดีครับ